ค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
บริจาคหินปูนทรายนะพระครู
ใช่น้องพี่จำพร
ใช่ครับ
พี่จำพร
ที่ที่โทรไปนะ
พร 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เป็นสำนักสงฆ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่พักสงฆ์
อ๋อที่สำนักสงฆ์
กุฏิ
อืม
อะไรนะ
บริเวณก็
หน้าที่พระสงฆ์
บริเวณก็ประมาณนี้นะ
พระจำลอง
อันนี้เรามาดูสถานที่
ทั้งหมดมันสิบเอ็ดไร่เลยที่มัน
ได้
อ่าเจริญพรช่างเอี้ยว เอฟ ซี ได้นี่
เอฟ ซีเลย
เอฟ ซี
พอดีมาโนนดินแดงก็เลยแวะมาหาครับ
เอฟซีพระอาจารย์
โอ้นี่แหละที่อาตมาเสนอเรื่องไปเลย
ว่าจะมาดูสถาน ไหนครับ
ที่อาตมาเสนอเรื่องเข้าไปเลยสาธุอายุวันโนสุขังพลัง
ใช่ครับ
อืม วิ่งไปว่างกองนี่
วันนี้ก็ให้อ้วนถามให้อีก
ครับก็เลยเมื่อคืนก็เจออ้วนอยู่ครับ
เออเพราะว่าอ้วนก็ตมาก็ตอนรถอุบัติเหตุตมาก็เปิดกองบุญให้
นั่นแหละครับผมก็เลย
ต่อมา
ก็เลยคุยกับอ้วนก็เลยว่า วันนี้ก็เลยพาน้องมาถ่ายลง YouTube แล้วก็ ว่าเราจะเอาอะไรยังไงกันเดี๋ยวประชุมกันกับกลุ่มทีมงานรถบรรทุกอีกทีหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่า
จะได้
จะได้มากได้น้อยผมก็การันตีไม่ได้
อันนั้นไม่ว่า
นั่นแหละ เพราะว่าตามศรัทธาเนาะครับนั่นแหละ
ไม่ว่า ใช่ใช่ใช่แต่เพียงแต่ว่าเราถามช่างก็คือเขาต้องการจำนวนขนาดนั้นแต่ว่าจะถึงหรือไม่ถึงไม่ว่า
ไม่ว่าครับขอให้แต่มีสิ่งของนั้นมา
เนาะไม่ว่า ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดู
ใช่
จะไปดูอ่า เมน อันนี้เป็นเป็นสำนักสงฆ์
อ๋อก็ไม่ใช่
ใช่ไหม
เป็นเป็น
เน้น
ใช่เพิ่งทำใหม่
เป็นสำนักสงฆ์
อันนี้ไม่นานนะขณะทำได้ประมาณสองปี
ที่
ถึงสองปียัง
พระ
นี่ครับ
<laughs> ที่พักสงฆ์ป่า
เป็นสำนักสงฆ์ วัดป่าสะคู
สะ
ถูกไหม
วัดป่าสาคู
ไม่มีวัดเดมีแต่ป่า
นี่
ป่าสาคู
สาคู
สำนักสำนักสงฆ์สะคูตำบล หนองตะคองอำเภอละหารทรายจังหวัดปราจีนบุรีเอ้ยบุรีรัมย์
เออ <laughs>
ดูไปจำแล้วตมาดูโยมไปจำเลย
อันนี้ อันนี้มุกครับมุกมุก
มือเราสิบล้อรถพ่วงอยู่
อาจารย์บอกว่าเป็น เอฟ ซี เนี่ย
เอฟ ซี เด่น
ต้องต้องมาช่วยครับ ต้องมาช่วย
ตมาดูตมาดูตั้งแต่ตมาอยู่สุโขทัยนะ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวตมาอยู่มาอยู่นี่
ตรงนั้น
จะมาจากสุโขทัย
ก็เลยมาช่วยสร้างกัน
ก็ที่จอดรถก็มีเยอะนะ
เยอะเนาะ
เครื่องเยอะ
แต่ว่า
มีเยอะอยู่
ไม่จอดตรงนี้เราจะเข้ามาทางเข้าห้อง
ที่จอดรถก็มีเยอะอยู่ ก็ตอนนี้ก็น่าจะขาด
บรรยากาศดีมากเลยพี่จ๋า
หินปูนทรายนะครับ
อืม
ก็ฝาก
ได้จากแบบนี้ต้องนั่งทำอะไร
ใจดีนะครับ
กินเบียร์
เป็นเป็นปูนเลย
ไม่ไม่พี่จ๋ากินไม่ใช่หนู
บุญหมดแล้ว
พี่กินยังไม่ได้ไง
ต่อตายยมเลยนะ
<laughs>
ก็ทรายหิน
จิ้มในแมส
ก็ต้องใช้เยอะ ทรายหินต้องใช้เยอะ
ว่าจะเสร็จก็เยอะ
ถามว่าได้มากได้น้อยก็
ทำไมต้องใส่เสื้อเหมือนเขาด้วย
หนูไม่รู้ว่าพี่จ๋าใส่สีเหลือง
อืม
หนูไม่มีเสื้อใส่เนี่ยหนูยังไม่ได้ซักผ้าเลยอุ้ยออกกล้องเลย
อันนี้หันหันไปทางทิศตะวันตกใช่ไหม
ทำจริงอะไรนะ
ใช่ใช่
หันหน้าเมรุไปทางทิศตะวันตก
เนี่ยมาเกิดเร็วมากเลยนะเนี่ย
ก็เดี๋ยวประชุมกันดูอีกทีหนึ่ง
เคยมาไหมนี่
ไม่เคยเพิ่งสองสองปีไหมไม่รู้อะแต่ว่ารู้ว่ามันใหญ่เร็วมากเลย
ไม่เคย เหรอ
ใช่
เอาแสดงว่าวัดนี้เพิ่งสร้างใช่ไหม
ใช่เพิ่งสร้าง
อ๋อ
ตอน ตอนนั้นหนูมานาประจำมาเซนี่แหละนาอยู่ตรง
ค่ะ
นาที่เราไอ้นี่น่ะ
อ๋อไปทางนี้ได้
เออนั่นแหละที่ทำข้าวหกน่ะ อุ้ยกล้วย พี่ตากล้วยไข่
เก่งอะ
ดินด้วยนะ
มันสุกแล้วดิมันแก่แล้วดิ
ก็แล้วแต่ที่จะได้
โอ้
ไม่ไม่ว่า
ลำดับแรกนี่ก็ต้อง
ทำไมมันสั้น
เอาดินแหละมาก่อน
มันเป็นกล้วยไข่
อ๋อ
ถ้าเราจะเทอ้อมนี่ก็จะจะได้เทปูน
อันนี้ก็จะสร้างโรงนาแล้วก็จะ
เพราะปูนมันมีทั้งปูนเทกับปูนฉาบเอง
ลากรอบไม่รู้
ดินก็ต้อง
ลาดพื้น
ลาดพื้น
ทีมงานรถบรรทุก
อืม
วิ่งดิน แถวนี้ก็ไม่มีที่ขุดดินอีกเนาะ
ที่นี่ก็เป็นอ่า
ใครวิ่งดินไหมแถวนี้
คณะฝรั่ง
เขตแถวบ้านสาวนุ่นนะคะ
ไอ้นี่เดพี่
พวกเสีย
เขต
เสียทรงพลอ่ะเสียมับเสียแมว
เขตบ้านน้องนุ่น
รู้จักไหม
ก็เลย
มาเป็น
ได้พามาใช่ไหม
น่าจะรู้จัก ใช่ ตอนนี้เขาน่าจะวิ่งโนนดินแดง
พามาเฉยๆแต่คนดำเนินการก็พี่แล้วก็พี่
เสียนุ
พระอาจารย์เจ
พระอาจารย์
ท่านติดต่อ
โทรไปประสานยัง
ยังเลย
ลองประสานดูอีกทีหนึ่ง ก็บอกว่าผมได้เข้ามาดูหน้างานแล้ว ก็เดี๋ยวจะรวมตัวกันมาไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่ง ว่าจะเอาวันวันไหนดีมันต้อง
เสาร์อาทิตย์เด้อคนเยอะดี
ถ้าเอาวันก็น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์
อืม
อืม
วันว่าง
ใช่
เออเลยฟังตอนนี้
น่าจะ
โอ้ย
ภายในเดือนนี้ไหม
ยี่สิบเจ็ดอะอาทิตย์หน้า
ยี่สิบเจ็ด
ตัวเองได้รถมาพอดี
ใช่
ได้รถวันไหน
ยี่สิบสาม
ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวค่อยดูก่อนว่ามันตรงกับวันอะไร
วันเสาร์
อันนี้ใคร นุ่น
จ้ะ
นุ่นลูกตะเนเนี่ย
จ้ะ
นั่น
นุ่นลูกตะเนนี่
หลุกแต่เนเองเนี่ย
นุ่นลูกตะเนนี่ ไม่ใช่นุ่นลูกชาวนานะ
<laughs> หลึกแต่เน
นี่ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่
หลึกแต่เน
ลูกตะเน
นุ่นนุ่นลูกตะเน
แต่ก่อนก็ ก็รู้จักกันกับพ่อเขาแหละสมัยรถเกี่ยวนะ
อ๋อครับ
อืม
นุ่นน้องต้อย
นี่ก็ต้องต้อง
น้องต้อย
นุ่นลูกตะเนเลยเห็นตัดต้นมันอยู่เมื่อวานอยู่นะ
ผมดิน
อืม
ผมดินมานี้ อยู่ใกล้ๆบ้านเองพระอาจารย์ไม่ยอมบอกสาวนุ่น
อืม
<laughs>
เออนี่ก็ไม่ยอมมาดูเลย
เอาขี่รถผ่านอยู่วันนั้นมาดูนะ
คลองน้ำนี่ใช่ไปถึงนู่นไหม
ถึง
ใช่ไปถึงนู่นแหละ
ถึงบ้านนุ่นน่ะ
เออ
ถึงบ้านนู่นแหละถึงน้องต้อย
เนี่ย เนี่ยคลองน้ำเนี่ย
อันนี้ก็ออกไปนู่นไปโน่นแดงไปนู่น
อืม มันจะออกไปในดินแดง น้ำท่วมไหมครับตรงนี้
ก็ไม่ท่วมนะ
ไม่เพื่อน
ที่วัดนี้มีพระอยู่ประมาณ
ตอนนี้ไม่มีสี่ลูก
สี่รูป
ไหนดู
ก็เพิ่งก่อสร้างเพิ่งจะตั้งได้หนึ่งปี
อืม
หนึ่งปีสอง
สองปีเนาะ
ปีเข้าปีที่สาม
อืม
รีตมาใหม่สุดท้ายก็เพิ่งลงมามาอยู่ช่วยไง
วัดเพิ่งสร้างได้ปีที่สาม
อยู่มาช่วย
ก็ต้อง ดูวันก่อนแล้วก็ดูรอบรถด้วยรถผมว่า อยู่ที่ไหนยังไง
ก็นี่เอาความพร้อมโยมก็ได้แล้วโยมไปแจ้งมาเนาะ ว่าวันไหนดี
ครับ
แต่ว่าพระป่าจะมีสงกรานต์เนี่ย
อืม
พระป่าสงกรานต์สงกรานต์ผมรับปากไม่ได้เพราะว่าผมรถแห่
ของงาน ใช่
ผมติดรถแห่
ค่ะเดี๋ยวสำหรับ
มันไม่ได้เลยถ้าสงกรานต์เทศกาลผมไม่อยากจะจัดเพราะว่าหนึ่ง
นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน
เอ่อทีมงานเขาก็อยากอยู่
ใช่ใช่อันนี้
ที่บ้านอย่างเงี้ย
ใช่
นั่นแหละ
ให้เอาความสะดวกกันแล้วกัน
ก็ต้อง เชิญชวนทีมงานได้น้อยได้มากก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ก็ตกลงกันวัน เขต รถบรรทุกสันสาง ประคำ
เมื่อเมื่อวานเห็นใครไม่รู้อะลอกดินอยู่ตรงเนี้ย
หานทราย
หืม
ฝั่งนี้แหละโซน
บ้านหนูอะ
อะไรนะ
ฝั่งนี้แหละ
ขุดอยู่บ้านหนูอะ
อ๋อ
ถ้าไกลเกินก็อาจจะ
ใช่ อาจจะไกล
นี่หน่อย เอารถแห่มาเปิดประชาสัมพันธ์เลยว่า
ก็ดีเหมือนกัน
แน่
น่ะ
ไปนู่นเลย
แห่จากนู่นเลย
น้องกีน
ได้ไหมครับพระอาจารย์ เขาไม่ว่า
ไม่ว่าหรอก บ้านนี้ชอบจะ
ไม่ ไม่รู้แล้วผมกลัวไม่ใช่อะไรหรอกผมกลัวมีปัญหาตามหลังมานะ
ช่วงนี้โควิด
ไอ้เรื่องว่าผมเอามาได้ไหมรถแห่ผมว่ามาได้เลย
มันก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะตอนนี้เขาก็ปล่อยแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ต้อง
เป็นโรคท้องถิ่นไปแล้ว
แต่หนึ่งก็ต้อง ให้พระอาจารย์ไป ขออนุญาตใช้เสียง
ประสาน
เออว่าจะมีงานบุญแล้วก็มีแค่รถแห่มาประชาสัมพันธ์อะไรประมาณนี้
ในนั้นก็เลย
ก็เชิญชวน เอ่อในหมู่บ้าน มาอย่างนี้นะ
ก็นั่นแหละถ้าทีมงานมาตอนไหนเราก็จะมีการต้อนรับชาวบ้านเขาจะมาเพื่อ
ใช่นั่นแหละ
เพราะว่าทำอาหารทำอะไรเลี้ยง